สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานทุกผู้ทุกคน คลิปนี้กีมาอัปเดตพยากรณ์อากาศประจำวันอังคารที่ 13 กันยายน 2565 พร้อมกับอัปเดตจังหวัดพื้นที่สีเหลืองเสี่ยงภัยฝนตกหนักในมื้อนี้เนาะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านกดติดตามให้แหน่เด้อจ้า ขอบพระคุณหลายๆ ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย สำหรับมื้อนี้ร่องมรสุมกำลังปานกลางพัดผ่านภาคเหนือ ภาคกลางตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศกัมพูชา ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ส่งผลให้ภาคอีสานมีฝนตกหนักบางแห่งบางพื้นที่ ก็ให้พี่ๆน้องๆทุกท่านระวังเรื่องฝนตกหนัก ฝนสะสม อาจสิเฮ็ดให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ สำหรับภาคอีสานของเฮามื้อนี้จะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบางจังหวัด เน้นจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ มุกดาหาร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และก็อุบลราชธานี อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุดอยู่ที่ 31-34 องศาเซลเซียส ลมแปรปรวน ความเร็วลม 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กะย้ำกันอีกเทื่อหนึ่งค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นแจ้งมาจังหวัดสีเหลือง พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมีจังหวัดเลย ชัยภูมิ หนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ และกะสุรินทร์ ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษเนาะพี่น้องเนาะ มีหยังกะคอมเมนต์แจ้งข่าวพูดคุยกันได้จ้า คลิปนี้กีขอตัวลาไปก่อน อยู่ดีมีแฮงฮักแพงคือเก่า ไปละจ้า บ๊ายบาย